สวัสดีค่ะ เห็นมือแอดก้อยก็ได้ยินเสียงแอดซีหัวเราะเยาะอยู่ข้างหลังด้วย เห็นมือเราก็รู้กันนะคะว่าได้ของใหม่อีกแล้ว ก็บอกแล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่าจะดูอาหารอร่อยให้รอชมแอดซีนะคะ ถ้าเกิดว่าจะได้ดูของเล่นและเทคโนโลยีบอกมาค่ะ แอดก้อยจัดให้ วันนี้เราจะมาแกะกล่องแกะไปแล้ว แกะไปแล้ว <laughs> ก่อนที่จะพูดอีก ตื่นเต้นมาก วันนี้เราจะมาแกะกล่องค่ะของเล่นใหม่ของเรา
อืม
ทัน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  ถาด ไม่ใช่ และอะไรอีก วันนี้เราจะมาแกะกล่องสิ่งนี้กันค่ะ ทัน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  Ricopa พอดีว่าแอบไปเห็นในอินเทอร์เน็ตว่ามันหน้าตาน่ารัก แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะคะ ตัวนี้ก็ตกค่าตัวอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปค่ะช้อปปิ้ง Shopee คือมันขนาดค่อนข้างเล็กและเบาอะนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะรู้ว่าด้วยด้วยไซส์เท่านี้เนี่ยอยู่ในคอนโด ง่ายๆ สบายๆเนี่ยสามารถเอามาแทน เจ้าบามิวด้าของเราได้ไหม เพราะว่าน้องบามิวด้าของเราก็ค่าตัวแรงกว่าเยอะพอสมควรนะคะ อันนี้อย่างที่บอกค่ะเบาเลย เบากว่าเยอะเหมือนกันนะคะ มีปลั๊ก ปกติมาให้ มีถาดจิ๋วอยู่ข้างใน
ใช่เพราะเราแอบแกะดูแล้วรอบหนึ่ง
แอบซีขี้โกง
เช็คของเช็คของ
จริงด้วย อันนี้ไง ก็จะเป็นถาดใส่น้ำวันนี้แอดคิดว่า impression ที่ได้จากวันนี้เนี่ย ข้อหนึ่งคือ วัสดุก็ไม่ได้แย่มาก คือเบาอะนะคะ น้ำหนักเบา ก็ แต่ถามว่าด้วยราคานี้แอดก็ไม่ว่าอะไรนะ คือคิดว่าถ้ามันอยู่ในคอนโดก็ดีเนาะแอดซีเนาะ
อืมดี น่ารัก
ราคาดีแล้วแล้วก็น่ารัก แล้วก็มีเป็นเซตด้วยนะคะ
ใช่
มันมีอันนี้แล้วมันมี induction
แล้วมันก็มีเตาเหมือนแบบเตามูมินอะ
อ๋ออ๋อเป็นแบบ
เตามูมินของแอดจีอะแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อ
เออเออ
Ricopa อันนั้นประมาณสี่พันบาทเอง
สี่พันบาท ถ้าเกิดว่าเทียบกับมูมิน ถ้าเกิดว่ามูมินแบบสองถาดนะคะสองถาดก็หกพันเก้าแล้วป่ะ
อืมใช
แล้วถ้าเกิดว่าซื้อแบบครบทุกถาดก็จะประมาณหมื่นตุ๊ดตุ๊ดหมื่นสองอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
่ ใช่จริงๆนะถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ซีเรียสแบบยี่ห้อนะจริงๆ Ricopa ซื้อครบเซตอะ เนี่ยเท่ากับราคาบามูด้า
หนึ่งอัน
ใช่
เจ็ด
ใช่ได้อันนี้ได้เตาอบแล้วก็ได้เตา induction แล้วก็ได้เตาแบบมูมินอะ
อืม เพราะฉะนั้นก็คุ้มค่าคุ้มเงินอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย วัสดุไม่แย่นะ จริงๆด้วยราคาแล้วอะวัสดุไม่ได้แย่ เพียงแต่ว่าเท่าที่ดูเมื่อกี้เนี้ยมันตรงเนี้ยยากไปหน่อยข้อหนึ่ง มันเป็น
ใช่เตาติ้ง
มันเป็นเตาติ้ง เพราะฉะนั้น แอดก็ว่าก็คงต้องใช้ไอ้นี่เหมือนเดิม ติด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 แบบนี้ แล้วมันก็ค่อนข้างยากอะตรงที่ตรงนี้มันเป็นวัตต์เนอะ
ใช่เป็นวัตต์ถ้ามันเป็นเซลเซียสหรือว่าเป็นฟาเรนไฮต์มันจะแบบ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นวัตต์เป็นวัตต์ มีใครเข้าใจไหม
อึ้ง
อ่ะมันเป็นวัตต์มันไม่ได้เป็นอุณหภูมินะคะ เพราะฉะนั้นก็ยากพอสมควรในการทำ
แต่ว่า Ricopa ตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนบามูด้านะ เพราะบามูด้ามันไม่ต้อง warm แต่ Ricopa เนี่ยไม่สามารถแบบวิสามนาทีวันนี้รีบเร่งรีบเข้าเตาได้ไม่ได้ Ricopa ต้อง warm
อืม ปิ้ง อ่ะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็แต่ถามว่าความความ มันไม่ก้องแก๊งนะเอาจริง
อืม
เอาจริงๆก็แบบด้วยราคา สองพันแปดร้อย
ใช่
ปลื้มอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาลองดูกันค่ะในเทปต่อไปว่า
ไม่ถึงหรอก
ถ้าเอามาเทียบกันข้างๆกันเลย พร้อมๆกันหนึ่งสองสามใครแจ๋วกว่า นะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกัน
จุ๊บจุ๊บ